พุ่นนะครับ แต่ละเงาเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับผม อันนี้ดกครับพุ่นน่ะ พุ่นครับไม่ได้จกตานะครับ แล้วของแท้ครับผมพุ่นน่ะ อุดมหัวมันใหญ่ครับพุ่นนะครับ กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ ถ้าอยากได้พันธุ์มัน แบ่งกันครับช่วงนี้มันราคาดีครับ โปรโมชั่นแจกฟรีก่อนครับ พันมันมาเอาเองนะครับ เห็นไหมครับนี่ สูงครับ สุดยอด หกแน่นิดน้อยครับ นี่ครับ หาความรู้เพิ่มเติมครับผู้ใดอยากปลูกมันก็ได้ครับผม พันธุ์ไหนมันดีอันนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งสองสามปีแล้วครับ เป็นลูกจ้างเจ้าของเองครับ พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ